อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน สำหรับวันนี้เราก็มีภารกิจไปหาปลากันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาเตรียมจุดไฟหุงข้าวเพื่อเตรียมไปทำกับข้าวที่นู่นกันนะครับ จุดไฟเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งข้าวเหนียวกันนะครับ ใส่น้ำไปแค่ครึ่งหม้อก็พอนะครับ ไปครับทุกคน เอาหม้อไปตั้งไฟกัน ช่วงนี้เราก็ตั้งหม้อทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้หม้อร้อนก่อน ต่อไปเราก็จะไปซาวข้าวเหนียวใส่หวดกันนะครับ ตัวข้าวเหนียวนี่ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ เพื่อให้ข้าวมันนิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ไปเทน้ำออกสักหน่อยนะครับ จะได้มาเทใส่หวดให้หมดนะครับ เทน้ำออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาส่วนที่เหลือไปใส่ซึ้งกันนะครับ ก็เทใส่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เกลี่ยๆให้เท่าๆกันนิดนึง แล้วก็จะเอาไปวางใส่บนหม้อกันนะครับ จากนั้นก็หาฝามาปิดนะครับ ฝาที่ใหญ่กว่าหวดนิดนึง ก็ปิดเข้าไปนะครับ ก็รอจนข้าวสุกนะครับ ช่วงนี้ก็ไปเก็บใบกะเพราสักแป๊บหนึ่งก่อน เพื่อจะได้มาเตรียมทำอาหารช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็เอาไปแค่ไม่เยอะนะครับ ก็เท่านี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์อื่นๆอีกนะครับ พวกเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็พวกน้ำดื่มที่ต้องไปทำกับข้าวกินนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์จนครบหมดแล้วนะครับ ก็เราจะเตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปที่สระใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ไปรอชมกันนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปลุยหมายแรกกันก่อนนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ค่อยๆดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าติดอะไร ก็ดึงยากนิดหน่อย เหมือนจะติดท่อนไม้หรือเปล่า ก็รอดูนะครับ มันมีไม้เล็กๆติดอยู่ด้วย ก็ออกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆดึงมาทีละนิดทีละนิดนะครับ โอ้ติดมาด้วยครับ ทั้งไม้ทั้งปลาเลยด้วยซ้ำ ไม้ใหญ่เลยครับ ปลาก็ติดมานิดหน่อย ก็ไปเอาออกกันนะครับ รอบนี้เราก็ได้มาแค่2ตัวนะครับ กับท่อนไม้ท่อนใหญ่อีก1ท่อน ก็ขอเก็บ เศษไม้เศษใบไม้ออกก่อนนะครับ เหมือนจะเยอะมากเลยตอนนี้ ก็ตัดภาพไปตอนที่หว่านรอบต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้หว่านไปก็ ติดท่อนไม้อีกเหมือนเดิม เหมือนจะดึงไม่มาด้วยซ้ำ เดี๋ยวขอลงไปเก็บก่อนนะครับ ว่าติดอะไร ติดท่อนไม้จริงๆครับ ท่อนไม้อยู่ข้างล่างดึงไม่ออก ก็ต้องแกะออกนะครับ ลงไปในน้ำไปแกะออกเลย โอเคครับ เก็บแหได้ครับ ตอนนี้หลุดออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าติดท่อนไม้แล้วจะได้ปลามาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ค่อยๆดึงขึ้นมา ก็มีความรู้สึกว่า จะติดมาด้วยนิด หน่อย เพราะว่าแหกระตุกอยู่นะครับ โอเคครับได้มาหนึ่งตัว ก็ยังตัวเล็กอยู่เหมือนเดิม โอเคครับเอาออกกัน ไปครับเก็บปลากันครับ ได้มาหนึ่งตัวไม่ใหญ่มากก็ขนาดนิดหน่อยก็เท่านี้ครับ มาเก็บกิ่งไม้ออกกันครับ แล้วก็จะไปลุยหว่านกันต่อ รอบนี้หว่านไม่แตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องเก็บแหกลับมาก่อนนะครับ นี่ รอบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ทำความสะอาดแหซะ แล้วก็ จะหว่านต่อไปนะครับจนกว่าว่าจะได้ เราก็จะตัดภาพไปตอนที่หว่านเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ก็เหมือนว่าจะติดมาด้วยนะครับเหมือนแหกระตุกนิดหน่อยก็ดึงขึ้นมาดูก่อนนะครับ โอ้ได้จริงๆครับ ได้มาตัวไม่ใหญ่มากตัวเล็กเหมือนเดิม เดี๋ยวก็เอาขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ จะเอาปลาออกจากแหกันก่อน ไม่ใหญ่มากครับ เก็บปลาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดแหแป๊บหนึ่งนะครับเหมือนแหมีปัญหาแล้ว เดี๋ยวก็เก็บแหขึ้นไปก่อนนะครับทำความสะอาดก่อน ช่วงนี้ก็ ชมภาพกันไปก่อนนะครับ มาครับมาลุยกันต่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ หว่านกันต่อเลยครับ ไป รอดึงมาดูสักแป๊บนะครับ อันนี้ก็จะติดท่อนไม้อีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับออกเรียบร้อยครับ โอ้ได้ปลาติดมาด้วยครับมันจะติดท่อนไม้แต่ก็คุ้มครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ เอาออกจากแหกันครับ ตัวก็เท่าประมาณนี้เลยนะครับ เก็บปลาได้ครับ เรียบร้อยครับผม ก็ไปหว่านต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ตัวเท่าๆกับเมื่อกี้เป๊ะเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนแหเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไปกันเลยครับทุกคน ก็ตัดภาพมาที่หว่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แหอีกอันหนึ่ง ใช้สำหรับงมอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมก็หว่านไว้แล้วเรียบร้อย ก็ดันไปติดท่อนไม้อยู่ ริมคลองอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวขอเอาออกก่อนนะครับ จะติดเยอะด้วยซ้ำ ก็แกะยากนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะไปงมหาแล้วนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่ารอบนี้ ก็หว่านทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมางม ก็งมหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้ามีปลามันก็จะ ตุนแหเองนะครับ มันก็จะกระดิก นี่ครับนี่ เหมือนจะได้มาแล้ว มันจะเป็นปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเล็ก เดี๋ยวขอแกะออกจากแหก่อนนะครับ โอเคครับ ได้มาแล้ว เป็นปลาช่อนตัวเล็กจริงๆด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ก็ตัวเล็ก ประมาณ เดี๋ยวเราไปเก็บแหกันนะครับ พอแล้ว รอบนี้ก็ได้แค่นี้ครับ ตัวเดียว ก็เหมือนจะได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเอามาขึ้นมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแหแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปทำกับข้าวกินกันแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว ชุดกับข้าวก็เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะครับว่า เราจะเตรียมทำกับข้าวอะไรบ้าง แต่อุปกรณ์ก็เตรียมมาแล้วนะครับ ไปกันครับ
ไปครับทุกคนเอาปลาไปทำกับข้าวกัน
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปจุดไฟกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้จุดไฟไว้เลย ขอจุดไฟสักแป๊บนะครับ ก็เอาเศษไม้เล็กๆอยู่แถวๆนี้แหละครับมาใช้แล้วก็ ผมก็เอาไม้ อยู่ที่บ้านมาด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก ไม่แน่ใจว่าจะมีไม้พอที่จะให้จุดไฟได้หรือเปล่า ก็ เดี๋ยวเอาปลามา แล่ นะครับ แล้วก็ถอดเกล็ดสัก 3-4 ตัว ก็เพิ่มอีกสัก2ตัวนะครับ เผื่อไม่อิ่ม โอเคครับ เรียบร้อย ก็ ล้างน้ำสักหน่อย ทำความสะอาดมันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าปลานี้ขมมาก แล้วก็กระดูกเยอะด้วย ก็จะทำกับข้าวกันแล้วนะครับ ก็จะเตรียมหม้อแล้ว นี่เมนูแรกก็ ทำต้มยำนะครับ ต้มยำปลา เรามาเตรียมอุปกรณ์ ซอยตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ แล้วก็ผมจะใส่มะม่วง เปรี้ยวเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มมะนาวนิดหน่อย ก็เอาพวกพริกกับ ตะไคร้ใบมะกรูดมา คั่วให้มันหอมๆก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเอาไป ตำให้ละเอียดนะครับ เพื่อจะให้มันหอม ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปใส่หม้อกันนะครับ ก็ใส่ มะเขือเทศ เรียบร้อยนะครับ รอสักหน่อยเดี๋ยวก็ใส่ปลาเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ก็ต้มรอไว้ก่อนนะครับ จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ ปรุงตามชอบที่ทุกคนชอบกันได้เลยนะครับ ใส่ปลาร้าเข้าไปนะครับ ใส่น้ำปลา ก็ใส่ผงชูรส คนให้เข้ากันสักหน่อยนะครับ ต่อไปก็บีบมะนาวใส่นะครับ เอาเปลืองหนึ่งนะครับ สุดท้ายขาดไม่ได้ก็ต้นหอมครับ เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูแรก ต่อไปเราจะทำเมนูที่2นะครับ ก็เป็นอาหารบ้านๆเลย ซื้อมา คือต้มมาม่านี่แหละครับ ใส่เครื่องปรุงก็เสร็จแล้ว ก็ต้มๆลวกๆไปนะครับ เสร็จแล้วครับ เมนูนี้ทำง่ายๆ กินที่ไหนก็กินได้ ก็หาถ้วยมาใส่แล้วก็เทใส่เลยนะครับ เสร็จแล้วเมนูที่2ไปครับ ลุยเมนูสุดท้ายกัน เมนูนี้ซุปหน่อไม้ครับ เตรียมอุปกรณ์เยอะหน่อยก็จะมีพริก แล้วก็ หน่อไม้สับนะครับ หน่อไม้ดอง มาครับ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เอาหน่อไม้สับนี่เลยครับ ใส่เข้าไปเลย ในครกนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้วก็ เตรียมเครื่องปรุงนะครับ อันนี้รสดี ใส่เข้าไปครับ อันนี้พริกผงครับ ใส่เข้าไป ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ เรียบร้อยครับ อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็ น้ำปลาร้าครับ ใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะครับ ก็โขลกให้ ทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูนี้ ทำง่ายๆ เตรียมถ้วยได้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมทานแล้ว อาหารรอตรงหน้าตามเมนูนี้เลยครับที่ทำกันมา ทั้งปลา ก็มาม่า แล้วก็ย่างปลาแค่2ตัวนะครับ อาหารก็พร้อมแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะครับ มาครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว จบภารกิจแล้ววันนี้ ถึงบ้านกันแล้วทุกคน เอาปลาออกกันนะครับ มาดูปลากันครับว่าได้เยอะแค่ไหน นี่ครับผลผลิตวันนี้ก็ได้แค่นี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ARTY Channel ด้วยนะครับ จากกันด้วยบรรยากาศสวยๆครับทุกคน บาย